คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับอายุ55ปีทํางาน14,000บาทนะครับครบมา15ปีแต่ปัจจุบันเงินเดือน11,500บาทนะครับจะคิดยังไงคะนะครับไปดูคําถามจริงอยากถามว่าดิฉันจะรับเงินกี่บาทนะครับทำงานตั้งแต่ปี3-4นะครับจนตอนนี้6-5นะครับจนดิฉัน5-5แต่ยังไม่ออกจากงาน เงินเดือนที่ทํามามีตั้งแต่14ครบ15ปีแต่ปัจจุบันเงินเดือน11,500บาทจะคิดยังไงนะครับไปดูรายละเอียดของการคิดบํานาญกันก่อนครับนะครับทวนอีกครั้งเงินบํานาญคือเงินกรณีชาราภาพที่ได้รับจากประกันสังคม ซึ่งจ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนตลอดชีวิตนะครับผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ20%ของค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายและจะบวกเพิ่มอีก1.5%ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก12เดือนนะครับสูตรมันจะมี2สูตรนะครับสูตรแรกจะเป็นกรณีจ่ายครบ180เดือนนะครับสูตรที่2ในกรณีจ่ายเกิน180เดือนจะมีการบวกเพิ่มอีก1.5%ของระยะเวลา,าเงินสมการจ่ายเงินสมทบ ครบทุก12เดือนนั่นเองนะครับซึ่งเงื่อนไขของการได้รับบำนาญน,นะครับต้องจ่ายเงินสมทบตั้งแต่180เดือนนะครับขึ้นไปหรือ15ปีขึ้นไปนี่แหละแล้วก็มีอายุครบ55ปีบริบูรณ์และต้องเป็นสิ้นสุดเป็นต้องสิ้นสุดการเป็นผู้กันตนด้วยนะครับจึงจะได้รับนะครับเงินบำนาญน,นะถ้ายังไม่สิ้นสุดการเป็นผู้กันตนนะครับก็ยังไม่ได้รับเงินบำนาญน,นะครับ นี่คือรายละเอียดนะครับเบื้องต้นคราวนี้มาถึงคําถามนะครับเนื่องจากรายละเอียดเนี่ยมันน้อยนะครับรายละเอียดมันน้อยมากเลยไอหมื่นสี่ไม่รู้ว่าไอครบ15ปีตอนปีพุทธศักราชเท่าไหร่ปีพศเท่าไหร่อาจจะผมมาคํานวณก่อนนะครับขออ้างอิงสํานักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะครับเพจสานักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานการเก็บเงินกรณีชลาภาพเริ่มเก็บสมทบตั้ง ตั้งแต่วันที่31ธันวาคม41เป็นต้นไปนะครับก่อนหน้านั้นสํานักงานประกันสังคมจะไม่ได้มีการเลขเก็บในส่วนของเงินชราภาพแนมะ้จะมีการตั้งประกันสังคมขึ้นมาก่อนแล้วก็ตามนะครับเพราะนั้นเริ่มเก็บปี41ธันวาปี41เขาก็นับเป็นช่วงเวลานั้นนะไม่ได้นับช่วงเวลาทํางานนะครับทํางานเราส่งประกันสังคมก็จริงแต่ช่วงเวลานั้นนะครับก่อนปี41เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ส่ง คือเราไม่ไม่ได้อาจจะคือเราไม่ได้ส่งเงินสมทบกรณีชลาภาพเราจะเป็นส่งเงินประกันสังคมนะครับเพิ่งมาส่งสมทบเมื่อปี41เพราะฉะนั้นว,วิธีการคิดนะครับขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับวิธีการคิดนะครับ65นะครับลบ41นะครับเท่ากับ24ปีนะเท่ากับคุณคนเนี้ยส่งประกันสังคมมาประมาณ24ปีเท่านั้นเอง นะครับส่งมา24ปีเท่านั้นเองอ่าเรารู้จํานวนปีแล้วส่งมา24ปีได้รับบํานาญแน่นอนนะครับแต่เรายังไม่รู้ว่าฐานเงินเดือน60เดือนสุดท้ายนะครับนี่6ค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายเนี่ยเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีบอกว่าปัจจุบันเงินเดือน11,500บาทแต่ไม่รู้ปัจจุบันเงินเดือน11,500บาทเนี่ยได้รับช่วงเดือนได้รับช่วงเดือนไหนได้รับมากี่เดือนกี่ปีแล้วนะครับ เพราะก่อนหน้านี้เป็นหมื่นสี่ถูกไหมนะครับแล้วก็ครบสิบห้าปีหมื่นสี่นะครับหลังจากนั้นไม่รู้ว่าไอแต่ปัจจุบนันได้หนึ่งหนึ่ง้บาทแต่ไม่ดูว่าได้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นว,วิธีการคิดเนี่ยมันเอา60สเดือนสุดท้ายนะครับผมบอกวิธีการคิดดีกว่าเอา6กสิเดือนสุดท้ายนะครับเอาเป็นเดือนเดือเลยนะมาบวกกันเลยนะครับหาร60สิบเอา6กสิเดือนสุดท้ายเนี่ยหรือ5ปีสุดท้ายเนี่ยมันมา,มา มาบวกกันนะครับแล้วก็หาร60ไปก็เท่ากับ60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนั่นคือตัวเม็ดที่จะเอามาคูณนะครับเพื่อหาํำนานชราภาพซึ่งจะได้ความถูกต้องแม่นยำมากนะถ้าทำอย่างนั้นเพราะว่าผมเข้าใจว่าบางท่านเนี่ยเงินเดือนเนี่ยมันมันเริ่มตั้งแต่9,000 1,000นึ่0 0 0คือมันเริ่มไต่เต้าอะนะครับการสมทบมันก็แตกต่างกัน พอเริ่มทีละขั้นทีละขั้นเนี่ยถ้าเรามาคิดเม็ดที่เงินเดือนสุดท้ายเนี่ยบางทีมันไม่ตรงนะครับมันไม่ตรงอะแต่เดี๋ยวเราจะคิดเม็ดให้ส่วนส่งบํานาญประกันสังคมนะครับอยากรู้ว่าเราในฐานะผู้ประกันตนส่งบํานาญประกันสังคมเท่าไหร่กันมาบ้างเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสํานักง,งานประกันสังคมนะครับเข้าไปที่การคํานวณเงินส่งคอชราภาพคลิกเข้าไปเลยนี่ อันนี้ผมเอาของตัวของผมมานะมาแคปให้ดูเลยนะครับมาให้ดูเลยนี่ผมส่งมาประมาณนี้นะครับเพื่อพราะผมเริ่มทำงานปีห้าหกนะครับเนี่ยมันคือจำนวนปีที่มีการส่งประกันสังคมมานะเงินสมทบสมทบสมทบในจ้างสมทบมีรัฐสมทบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รวมหลายปีทั้งหมดไปดูรายละเอียด ด้านในนะครับได้ของแต่ละท่านนะว่าส่งมาจริงเท่าไหร่แล้วประกันสังคมเนี่ยนะครับเขาคิดเป็นรายเดือนนะเพราะในตลอดชีวิตเราเนะี่ยบางครั้งเราลาออกจากงานเราไม่ได้ส่งประกันสังคมนะครับหรืออยู่ในช่วงอะไรก็แล้วแต่มันก็ไม่ได้นับนะนะครับไม่ได้นับนะเพราะนั้นประกันสังคมเนี่ยไม่ได้นับจาก การทำงานเพียงอย่างเดียวนะครับหรือไม่ได้นับจำนวนปีแบบเขาค่าคนนับจำนวนเดือนที่ส่งเงินสมทบอ่ะนะครับผมก็เลยยกตัวอย่างในกรณีที่ทางคุณพี่นะครับส่งประกันสังคมมา24ปีนะครับตามที่คำนวณไว้นะจำนวน1 4 0 0 0บาทผมเอาตัวเลขนี้เลย14,000บาทอันนี้เดี๋ยวพิมพ์ผิดนะครับคุณพี่ จะได้รับเงินบำนาญประมาณ5,025บาทนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นคำนวณคร่าวๆของจริงต้องเอารายเดือนมาแจงกันเลยนะครับอ่ะผมคำนวณให้อีกตัวหนึ่งนะครับในกรณีที่ใช้ฐานเงินเดือน11,500บาทนะครับพี่จะได้รับบำนาญจากประกันสังคม3 0 0บาท 852บาท50สตางค์นะครับเงินตัวนี้เพราะฉะนั้นการคำนวณบำนานนะครับจากประกันสังคมจะให้แม่นยำนะครับเราจะต้องเอาตัวเลขจริงๆนะครับมาแจงเลยนะครับแต่ถ้าใครเงินเดือนสูงอยู่แล้วในกรณีที่เงินเดือนสูงเนี่ยขั้นลิมิตเพดานของประกันสังคมคือ15ื่นมันก็คิดง่ายไงเพราะเงินเดือนสูงเ่ยเขา เขาส่งด้วยจํานวนเงินสมทบที่1 5 5 0 0 0บาทนะครับเพราะฉะนั้นเอาเขาคิดง่ายเลยคือเอาหมื่นหมื่นหาเนี่ยแหละมาตั้งแต่สําหรับหลายท่านเงินเดือนมันต้องค่อยๆขยับขึ้นไปนะครับจากหมื่นหนึ่งหมื่นสองหมเพราะฉะนั้นเงินเดือนในแต่ละปีมันจึงไม่เท่ากันในแต่ละเดือนดีกว่าอาจจะรวมถึงเงินเดือนในแต่ละเดือนในแต่ละปีที่จะมีการขึ้นไม่เท่ากัน เพราะนั้นเวลาขึ้นไม่เท่ากาันการส่งเงินสมทบ5%ของเงินเดือนคุณสูงสุดลิมิต15,000บาทมันก็ไม่เท่ากันอีกเพราอไม่เท่ากันเวลาเอามาคำนวณประกันสังคมเขาจึงยึด60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเพราะนั้นเอาช่วง60เดือนสุดท้ายเนี่ยต้องเอาช่วงนั้นมาคิดนะครับถ้าคุณอาย55ุ55แล้วมันจะคิดง่ายตรงที่คุณรู้อ่ะ ว่าไอสิ่งที่ผ่านมาคุณส่งมาเท่าไหร่คุณก็ไปเอาข้อมูลทั้งหมดอะมาแจงมาบวกเลยมาบวกข้อมูลทั้งหมดเพื่อให้หา60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยแล้วก็เอามาคำนวณบำนานนะครับนั่นแหละจะถูกต้องเพราะถ้าพี่ให้ข้อมูลมาแบบเนี้มันเข้าวจริงๆเพราะไม่รู้ว่าไอปัจจุบันเงินเดือน1นึ่0บมื่นห่้ายส่งมากี่ปีแล้วหรือส่งมากี่เดือนแล้ว จึงไม่อาจที่จะคำนวณเป็นเป,เป๊ะได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอตอบคำถามคุณพี่ท่านนี้แล้วกันนะครับเพราะนั้นให้หลัก how to วิธีการไปคิดคำนวณน,นะครับจะได้คิดกันเป็นนะหลายท่านจะได้เอาไปคิดคำนวณกันเองนะครับของแต่ละท่านนะครับเพราะบางทีบางท่านเนี่ยข้อมูลพวกนี้ไม่เป็นข้อมูลข้อมูลซีเรียสไม่อยากจะเปิดเผยงเงินเดือนอะไร หรือไม่อยากจะพิมพ์เยอะนะก็ไปลองใส่ตาราง Excel นะครับมาแล้วก็คำนวณดูหรือใส่กระดาษก็ได้นะครับไปเขียนดูนะครับคำนวณไม่ยากนะครับเราทุกคนต้องคำนวณเป็นนะเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราต้องรู้นะครับว่าเราจะได้รับบำนาญจากรสังคมหรือไม่แล้วได้เท่าไหร่นะครับจะได้วางแผนกันถูกวางแผนเกษียณถูก,กเกษียณอย่างแข็งแกร่ง นะครับ